เรือนหอทิ้งร้าง ปราง เงินไม่ใช่ทุกอย่างฝันสลายในวัย 30 จากเด็กบ้านจน สู้จนมีพร้อมทุกอย่างแต่ทุกข์หนักเพราะร่ำรวย เรือนหอทิ้งร้าง ปราง กัญญ์ณรัณ ปล่อยโฮกลางสื่อเผยเหตุทำฝันแตกสลายในวัย 30 เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถสำหรับปราง กัญญ์ณรัณที่ล่าสุด ได้ออกมาเปิดใจในวันบันเทิงทอล์กเผยถึงเรื่องครอบครัวว่าชีวิตโตมาในครอบครัวไม่รวยเลยแต่ไม่ได้ยากจนจนลำบาก แต่ไม่เคยขาดตกบกพร่องหนูเคยพูดไปว่าหนูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าบ้านหนูไม่มีฐานะจนเริ่มโตเห็นเพื่อนไปเที่ยวเมืองนอกกับครอบครัวมีบ้านเดี่ยว อยู่สุขสบายมีรถดีๆใช้แล้วทำไมเราทำไม่ได้เราแค่อยากรู้ ถามว่าอยากได้ไหมไม่อยากได้ปรางกล่าวว่า เคยขอพ่อแม่ดูสมุดบัญชีมันน้อยมาก ลากเสียงยาว น้อยจนแบบแม่ไม่เครียดบ้างเลยเหลือมีลูกตั้ง3 คนแล้วเหลือเงินอยู่เท่านี้ทุกบทที่หามาได้ ถูกใช้กับพวกเราหมดเลยไม่อยากเชื่อเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ยังไงมันไม่มี security อะไรอยู่เลย เขายังกล้าส่งเราเรียนให้กินของดีๆเราอยากเรียนพิเศษ อยากเรียนไวโอลินตั้งแต่วันนั้นคิดว่าฉัน จะต้องชี้บ้านเดี่ยวให้ทุกคนอยู่ให้ได้เผยความฝันสูงสุด ในชีวิตคือจะชี้บ้าน จะพาทุกคนในครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศ ให้ได้นั่นคือจุดสูงสุด ในชีวิตไม่เคยต้องการอะไรอีกแล้วปรางเล่าไปน้ำตาไหล ไหลตลอดเวลาถามว่าเคยเห็นเขากินอะไรดีๆชี้ของแบรนด์เนมไหมปรางกล่าวว่า โทษนะทุกวันนี้พ่อยังใช้มือถือเก่าอยู่เลย ใช้รถธรรมดาธรรมดาอยู่เลยยังคงเป็นอย่างนั้นมาเสมอ น้ำตาไหลอีก ปรางบอกด้วยว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นความภูมิใจตัวเองมากๆ ชอบกระเป๋าชาแนลมากๆใฝ่ฝัน จะได้มาครอบครอง ตั้งแต่มัธยมหนูเพิ่งชี้กระเป๋าใบนั้นเมื่อ4 ปีที่แล้ว ตอนที่ชี้บ้านให้พ่อแม่เสร็จแล้ว ชาแนลใบแรกซื้อตอนผ่อนบ้านทุกอย่างเสร็จแล้วความสุขของตัวเองไม่เท่ากับการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขถามว่ารู้สึกโชคดีไหมเกิดเป็นลูกพ่อแม่ปรางตอบเลยว่า มาก ภูมิใจแค่ไหนที่ชี้รถชี้บ้านกลับมาดูแลเขาได้แล้ว ดีใจมากความฝันสูงสุดคืออะไรได้มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวเมืองนอกพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วหนูไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิต มันเต็มที่ตั้งแต่ดูแลเขาได้ซื้อบ้านให้เขาอยู่พาไปเที่ยวเห็นรอยยิ้มทุกวันนี้ภาพที่จำได้ติดตาคือภาพพ่อแม่หนูพาทุกคนไปญี่ปุ่นเห็นพ่อแม่ลงไปอยู่ที่หิมะเล่นกันมีความสุขมาก หันมาบอกขอบคุณมากเลยนะลูกแม่ดีใจมากแม่ได้จับหิมะครั้งแรกตอนอายุจะ60ทุกครั้งที่หนูไปเที่ยวที่ไหนดีๆกินอะไรดีๆหนูจะพาพ่อแม่กลับไปที่นั่นเสมอ น้ำตาไหลหนัก ปรางกล่าวอีกว่ามันที่สุดในชีวิตแล้วไม่ใช่การประสบความสำเร็จไม่ใช่การที่วันนี้ได้มาเป็นนางเอกมีลูกหนูจะทำได้ดีเท่าพ่อแม่ไหมพ่อแม่หนูทำมาดีมากจริงๆเผยฝันสลายวันที่มีรายได้พร้อมทำทุกอย่างได้แต่กลับเป็นวันที่พ่อแม่ตัดสินใจไปมีชีวิต ในแบบที่ตัวเองมีความสุขความฝันเรามันแตกสลายเลยได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเงินทองไม่ใช่ของสำคัญที่สุดในชีวิตจริงๆหนูยังคิดถึงโมเมนต์แค่ บ้านหลังเล็กๆที่มีความสุขรถหลังเล็กๆที่พร้อมหน้าก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ไม่ง่ายเข้าใจแล้วปัญหาเด็กที่พ่อแม่แยกทางกันเป็นยังไงเราโตมากับครอบครัวเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วเกิดขึ้นกับเด็กๆจะรู้สึกยังไงเราอายุจะ 30 ยังทำใจไม่ได้เลย แต่เมื่อเห็นความสุขของพ่อและแม่หลังแยกกันอยู่ทำไมเราจะให้ไม่ได้พอเราก้าวจากความรู้สึกนั้นได้กลับมีความสุขมาก